สวัสดีครับ เรายังคุยเรื่องภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใช้เครื่องถ่ายเอกสารกันอยู่นะครับ สนุกมากเลยคุณว่าไหม Face up กับ face down หมายความว่าอะไรครับ Face F A C E คือหน้า ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าของเราหรือหน้าของเอกสาร up U P คือขึ้น down D O W N คือลง ดังนั้น face up คือหงายหน้าขึ้น และ face down คือคว่ำหน้าลง เมื่อใช้กับเครื่องถ่ายเอกสาร จะพูดว่า place the document face down. Place แปลว่าวางครับ The document คือเอกสาร และ face down คว่ำหน้าลง Place the document face down และในบางกรณีอาจจะบอกว่า place the papers face up เข้าใจความหมายแล้วใช่ไหมครับ Papers คือเอกสาร face up แปลว่าหงายหน้าขึ้น Place the papers face up อย่างไรก็ตาม ถ้าพบคำว่า face up หมายถึงหงาย และ face down คือคว่ำ อีกครั้งหนึ่งครับ face up หงาย face down คว่ำ